สวัสดีครับนี้หมอกฤษจาก kritthada clinic นะครับเดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าประสบการณ์การใช้ตัว Pico Laser ที่คลินิกแล้วก็ ตัวเลเซอร์ที่เราจะมีในอนาคตให้ฟังกันที่ kritthada clinic เราเนี่ยเราก็ได้เอา Picosure มาใช้เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วประมาณเป็นระยะเวลาเป็นปีแล้วสิ่งที่หมอเจอก็คือ Picosure เดิมเนี่ยมันรักษาตัวเม็ดสีได้ดีมากจริงนะแต่มันก็ยังมีข้อจำกัดหลายอย่างปัญหาหนึ่งที่เราพบก็คือ Picosure เนี่ยมันเป็นเลเซอร์ที่ปรับพลังงานไม่ได้หลายคนอาจจะงงก็คือตัว Picosure เนี่ยเราใส่หัวขนาดเท่าไหร่ลงไปเนี่ยมันก็จะมีพลังงาน fix ค่าหนึ่งเลยซึ่งอันเนี้ยมันจะสร้างปัญหาว่าบางทีเราต้องการพลังงานที่สูงกว่านั้นหรือต่ำกว่านั้นเราก็จะไม่สามารถปรับพลังงานที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนได้ซึ่งใน Picosure ตัวเดิมที่ใช้เนี่ยปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถปรับ fine tune การใช้พลังงานได้อย่างละเอียดในคนไข้แต่ละคนตัวบริษัท Cynosure เนี่ยที่เขาออก Picosure มาตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยตอนนี้เขาก็จะออกมี Product รุ่นใหม่ขึ้นมาก็คือตัว Picosure รุ่นที่เป็นรุ่น Pro ซึ่งรุ่น Pro เนี่ยก็จะมาลบข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เราเจอใน Picosure ตัวเดิมข้อดีของ Picosure Pro เนี่ยถ้าเรียกง่ายๆก็จะมี3ข้อหลักๆด้วยกันข้อแรกนะที่หมอคิดว่าเป็นข้อดีที่เป็นข้อดีมากของตัว Picosure Pro เลยก็คือ Picosure Pro เนี่ยเราสามารถที่จะปรับพลังงานได้แหละก็คือถ้าเราอยากได้เบาตรงไหนเราก็สามารถปรับให้พลังงานมันเบาลงได้ถ้าเราอยากได้แรงตรงไหนก็ยังสามารถปรับให้มันแรงขึ้นในตำแหน่งที่เราต้องการได้ฉะนั้นไอตัวที่มันปรับพลังงานได้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้หมอสามารถที่จะปรับการยิงเนี่ยให้เหมาะสมในแต่ละตำแหน่งเช่นตรงนี้เป็นกระเราอยากได้หัวยิงเล็กพลังงานสูงหน่อยเราก็ยิงตำแหน่งตรงนั้นได้เป็นจุดๆตรงนี้เป็นฝ้าเราอยากได้พลังงานต่ำหน่อยหัวใหญ่หน่อยเราก็สามารถที่จะยิงตรงนั้นได้อย่างเหมาะสมซึ่งอันเนี้ยใน Picosure เดิมไม่สามารถปรับได้ขึ้นลงได้ละเอียดมากเท่าตัว Picosure Pro ซึ่งถ้าเราปรับได้แบบนี้ผลการรักษาก็จะดีขึ้นแล้วก็มีความเหมาะสมในแต่ละปัญหาในแต่ละคนได้แตกต่างกันมากขึ้นอันที่2ที่เป็นข้อดีอีกอย่างก็คือนอกจากมันปรับพลังงานได้แล้วเนี่ยตัว Picosure Pro เนี่ยก็จะมีพลังงาน Peak Power ที่เป็นพลังงานสูงสุดเนี่ยได้เยอะขึ้นกว่าตัว Picosure เดิมซึ่งพลังงานที่เยอะขึ้นเนี่ยอาจจะมีข้อดีในการที่เราเอามาใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจนรักษาหลุมปัญหาของ Picosure เดิมเนี่ยก็คือพลังงานสูงสุดของมันเนี่ยไม่ได้สูงมากนะซึ่งทำให้อาการนำมารักษาหลุมสิวรูขุมขนกว้างเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรฉะนั้นพอมันปรับพลังงาน Peak Power ได้สูงขึ้นเนี่ยหมอก็คิดว่าพลังงานที่สูงขึ้นน่าจะทำให้เราสามารถเอามาใช้ในการรักษาหลุมรูขุมขนได้ผลดีมากขึ้นกว่า Picosure ในระบบเดิมแล้วก็อันที่3นะก็คือ Picosure Pro รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีหัวยิงอันใหม่ที่เรียกว่าเป็น Platinum Focus ซึ่งไอหัวยิงอันเนี้ยมันจะมีหัว handpiece ใหม่มาด้วยก็คือเป็นหัวขนาดที่มีความเล็กลงคือ 5 มิลลิเมตรซึ่งหัว 5 มิลลิเมตรเนี่ยจะทำให้เราสามารถบีบพลังงานตัว Platinum Focus เนี่ยเป็น focus lens ที่พลังงานต่อจุดเนี่ยสูงขึ้นได้ซึ่งก็จะคล้ายๆที่แล้วคือพอพลังงานสูงขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอามายิงกระตุ้นคอลลาเจนลดริ้วรอยลดรูขุมขนหมอคิดว่าน่าจะได้ผลดีขึ้นมากกว่าตัว Picosure ระบบเดิมค่อนข้างมากเนื่องจากข้อดีทั้งหมดที่หมอว่าไปทั้ง3เรื่องเนี่ยก็คือมันปรับพลังงานได้ มันมีพลังงาน Peak Power ที่สูงขึ้น แล้วมันก็มีหัวยิงใหม่ 5 มิลลิเมตรกับตัว Platinum Focus Lens 3 อันนี้หมอคิดว่าน่าจะทำให้ผลการรักษาของ Picosure Pro รุ่นใหม่เนี่ยได้ผลที่ดีไวขึ้น ได้ผลดีนานขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้กับปัญหาอย่างอื่นที่เราเคยใช้ใน Picosure ระบบเดิม แล้วเราคิดว่ามันยังได้ผลไม่ค่อยดีทำให้การรักษาเนี่ยได้ผลดีมากขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ ผลการรักษาเป็นที่น่าพอใจกับคนที่เข้ามารักษามากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวที่kritthada clinic เราเนี่ยก็จะมีการนำตัว Picosure อันนี้เข้ามาให้บริการและหมอคิดว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องรอยดำโดยเฉพาะเรื่องฝ้ารอยดำนะ Picosure เนี่ยเป็น Pico Laser ระบบเดียวที่ USFDA เนี่ย approve ให้รักษาเรื่องฝ้ารอยดำแล้วก็ปัญหาเรื่องปานโอตะปานโฮลิซึ่งอันเนี้ยใน Pico ระบบอื่นเนี่ย USFDA ยังไม่มีการ approve ให้รักษาในเรื่องนี้ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเม็ดสีเรื่องรอยดำหรือแม้แต่เรื่องหลุมสิวรูขุมขนก็สามารถที่จะปรึกษาเข้ามาก่อนได้ หรือว่าส่งรูปมาให้หมอดูก็ได้ว่ามีปัญหาอย่างเงี้ยเราต้องการแก้ไขเราใช้เลเซอร์ระบบไหนดี เพราะนอกจากตัว Pico Laser เนี่ยตัวที่kritthada clinic เนี่ยเรามีเลเซอร์อีกหลายระบบมากนะที่เราสามารถนำมาใช้ในการรักษากลุ่มฝ้ารอยดำหรือว่าปัญหาผิวอย่างอื่นที่เราใช้การรักษาด้วยเลเซอร์ได้ผลดี ก็แนะนำว่าสามารถส่งรูปมาปรึกษา หรือว่าเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกก่อนได้ เราสามารถที่จะเลือกเครื่องมือที่เหมาะสม เลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสม แล้วก็คุยกันถึงวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ที่เราจะเลือกให้กับเคสแต่ละเคสหรือปัญหาแต่ละปัญหาในคนไข้แต่ละคนได้